อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คือหน่วยรักหน่วยรักสลับเลิฟค่ะเพิ่งเพิ่งเปิดกล้องไป
ค่ะ หน่วยลับสลับเลิฟ
หน่วยลับสลับเลิฟ
พี่ก็เห็นข่าวนี้จากในโซเชียลแฟนๆละครของหนูเนี่ยนะคะ
ใช่
แล้วก็แฟนละครของคุณพุดเดิ้ลด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เขาก็ลงในโซเชียลกันแบบเยอะแล้วก็รอคอยมากเลยทีเดียว
เยอะมาก เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่มินได้พลิก character มาเล่นตลกอะค่ะเล่นมาสายฮาบ้าง
comedy
comedy บ้างก็ก็สนุกมากเลยนะคะใช้ใช้พลังเยอะมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่พุดเดิ้ลเนี่ยแค่เห็นเขาก็ตลกแล้วอะแล้วเรามาร่วมงานกับเขาคือ
อืม
เล่นให้เป็นพี่พุดเดิ้ลเลยอะ
ค่ะค่ะแต่เรื่องนี้มีการเหมือนชื่อละครมันยังแบบไม่เห็นเมื่อกี้แผนลับ
เป็นยัง
ใช่ค่ะแผนลับคือมาจากหนังสือนิยายค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่พุดเดิ้ลก็ได้มาเขียนบทเองด้วยแล้วก็ดัดแปลงเปลี่ยนชื่อเรื่องด้วยค่ะ
อืม อ๋อ ก็เลยชื่อจริงๆตอนนี้เนี่ยนะคะ
หน่วยลับสลับเลิฟค่ะใช่
หน่วยลับสลับเลิฟนะคะอืม
หลายๆคนที่เราเคยได้คุยบอกว่าการเล่น comedy
ค่ะ
เหนื่อยกว่าการเล่นบู๊เล่นดราม่านะ
เหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆค่ะเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่ไม่เคยลองแล้วก็ไม่แบบแต่โชคดีได้ครูดีๆอย่างพี่พุดเดิ้ลมาสอนก็เลยโชค
ค่ะ
เออ
ดีค่ะ
อ่าและการเข้าคู่กับไม้เออเป็นครั้งแรกด้วย
โอ้ไม้เนี่ย ครั้งแรกค่ะก็คือไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็เพิ่งมาเจอกันเรื่องนี้
อืม
ก็คือยังต้องแบบปรับจูนกันนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่เคยเจอกันแบบตามงานช่องก็คือแล้วก็ต้องมาแบบปรับจูนกันแต่ว่าไมค์คือเล่นเก่ง
อืม
เล่นเก่งมากแล้วในเรื่องคือเขาต้องเล่นเป็นเอ่อผู้จัดการเราด้วยแล้วก็เป็นแนวแบบเก้งกวางอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยเดี๋ยวไม้ที่เราเห็นแมนๆล่ำๆเนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเล่นเก่งมากจริงๆเนียนมากเลยค่ะ
เล่นเก่งมากนี่คือยังไงคะ
เนียนมากจนจนมิ้นรู้สึกว่าเป็นหรือเปล่า
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ละแต่เขาเล่นดีเขาเล่นดีคือเล่นแบบเข้าขากันไวมากไวกว่าที่คิด
เออ
comedy ที่สำคัญมันคือจังหวะนะ
จังหวะใช่เราต้องมีแบบอย่างที่บอกคือมันต้องมาจูนกันเพราะว่าจังหวะรับส่งมันต้องแม่นมากค่ะแล้วแล้วเราถ่ายทำคล้ายๆหนังด้วยพี่พุดเดิ้ลเขาถ่ายทำแบบกล้องแบบว่าโหสวยมากภาพต้องรอติดตาม
ค่ะ เออ งั้นคาแรค character นี้เนี่ยตัวของไม้เองก็คงจะเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน
ครั้งแรกเหมือนกันใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยในเรื่องเขาเป็นตำรวจแต่เขาปลอมตัวมาเป็นผู้จัดการเราเพื่อมาสืบ
เออ ค่ะ
อืมมาเป็น
คดีอะไรบางอย่าง
เอ
อ่า
มาเป็นเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ย
อ ค่ะ พอดีว่าผู้สื่อข่าวของเรานะคะเมื่อกี้เนี่ยก็เอ่อเรียกว่ารายงานสดเข้ามาจากกองรักร้ายซึ่งตัวไม้วริศเองเนี่ยเขาก็กำลังถ่ายทำอยู่
ค่ะ อ๋อ อยู่
ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวช่วยทักทายแล้วพูดถึงความรู้สึกที่ร่วมงานกับมิ้นด้วยนะคะกับละครเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวมิ้นฟังไปพร้อมๆกันเลย
อ่า ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะอ่ะเชิญค่ะ
ค่ะพี่แหม่มพี่ฝนคะมาร่วมพูดคุยกับพี่ไม้วริศกันต่อค่ะกับเรื่องหน่วยลับสลับเลิฟ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนักแสดงคู่ขวัญของคุณคนใหม่
หืม
<laughs> น้องมิ้นท์ชลิดาก็จะนั่งพูดคุยอยู่ในสตูดิโอด้วยพี่ไม้ค่ะละครเรื่องนี้เริ่มถ่ายทำกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับก็ก็เริ่มเปิดมาได้ประมาณสามสี่คิวแล้วก็สนุกสนานครับการทำงานเพราะว่าเป็นละคร romantic comedy ครับเฮฮากันไปแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเหนื่อยกันมากต้องถามมินเลยว่าใช้พลังกันสุดแรงเลยครับ
ยังไงบ้างคะแต่ละฉาก
<laughs> ต้องต้องบอกว่ายังไงดีอ่ะคือจะบอกว่าเล่นใหญ่ก็ไม่ใช่มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องแสดงออกเยอะครับผมอืมแล้วก็แล้วก็ งานดีงานละเอียดครับผมอืม
แล้วบทบาทของพี่ไม้เองในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
ผมเป็นหน่วยลับครับผม มิ้นเป็นเป็นซูเปอร์สตาร์ครับผมเราเข้าไปสืบหาข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดโดยผ่านผ่านทางเขาเพราะคิดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะอยู่ในในวงการบันเทิงเนี่ยแหละครับก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาครับผม
คือตอนนี้เนี่ยทั้งทางผู้จัดแล้วก็นักแสดงหลายๆท่านในในเรื่องเนี่ยก็เริ่มทยอยลง ไอ จี ก็มีแฟนๆเนี่ยรอติดตามในโซเชียลอยู่แล้วก็มีกระแสว่าแบบอยากเห็นละครของทั้งคู่เร็วๆ
ก็ก็จะพยายามลงให้ครับแต่ว่าต้องบอกว่าเรามีเรามีอ่าเรียกว่าเป็นความลับนิดนึงเราต้องเก็บความลับ
ยังไม่เปิดเผยหมด
อ่าใช่ครับเปิดเผยหมดไม่ได้เพราะเดี๋ยวคนดูจะไม่สนุกครับผม
คือแสดงว่าในในละครเนี่ยเรามีกิมมิคเรามีลูกเล่นอะไรต่างๆมีอะไรอยากฝากถึงนางเอกของเราไหมคะมิ้นต์
ใช่ ใช่ครับผม
ชาลิดาที่นั่งอยู่ในสตูดิโอตอนนี้
ก็ก็ไปเที่ยวปีใหม่ให้สนุกนะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุยกันเนาะก็ชาร์จพลังมาแล้วกันนะฟิตเนส ไว้เจอกัน
โอเคขอบคุณพี่ไม้มากนะคะค่ะส่วนนี้กลับไปทางสถานีก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเป็นไงคะ พระเอกคู่ขวัญของเราคนใหม่คะ
ใช่ค่ะ <laughs> อย่างที่
เสียดายอยากจะเห็นไม้ทำท่าการเป็นผู้จัดการ
โอ้ย พี่พุดเดิ้ลเขายังแบบอยากให้เก็บเป็นความลับอยากให้ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์รอดูเพราะว่าเขาจะมีการแต่งตัวที่แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กมาก
อ่ะวันนี้วันนี้เลยไม่รับเลย
ยังไม่เห็นภาพไม่
ยังไม่เห็น
ยัง
เป็นไร
ภาพ
ยังไม่มีภาพออกมาให้ใครได้เห็นเพราะว่า
อ๋อ
ไม้เขาจะต้องแต่งตัวเป็นแบบ maid บ้างอะไรบ้างคือ
อุ๊ย
คือเรียกได้ว่าแบบเต็มตัว
อืม
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งอยากดู
ใช่ แต่ต้องขอบอกว่าเป็นความลับจริงๆนะ
ใช่
เพราะว่าเราเองยังไม่ทราบเลย
ยังไม่มีใช่
ว่าเปิดกล้องแล้ว
แต่ว่าในโลก แต่ว่าในโลกโซเชียลเนี่ยแฟนคลับเขาติดตาม
ก็คือเขาก็ ก๊อปมาจากไอจีพี่พุดเดิ้ลบ้างมิ้นบ้าง
อ๋อ
ไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เลย
เอา
grouping ให้เราเลย รวมไม่เห็นเลยว่าเกิดอะไรอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ในเรื่องเนี่ยมินจะรับบทเป็นนักแสดงเป็นดาราแต่ว่าอยู่บ้านก็จะแบบมีความซกมกเนี่ยค่ะอยู่คือคือภาพที่ทุกคนเห็นข้างนอกกับข้างในจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ตัวจริงแบบนี้ไหมคะ
พี่พุดเดิ้ลบอกว่า
เออ
พี่พุดเดิ้ลบอกแอบเขียนมาจากชีวิตจริงนะแต่ไม่ใช่ชีวิตจริงหนูชีวิตจริงพี่พุดเดิ้ล
อ๋ออุ๊ย
โอ้
แกล้งพี่พุดเดิ้ล
ข้างนอกสวยนะ
สวยต้องดูต้องดู
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ปีหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ปีหน้าก็เตรียมตัว
ใช่
ทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงาน
งานด้วย
ค่ะ
ธุรกิจด้วย
ธุรกิจ
ใช่